นี่วันนี้นะคะเราก็มากันที่ Jana Jana cafe ไหนหันมายิ้มหวานหน่อยค่ะอันนั้นนั่นแน่ อันนั้นนั่นนั่นแน่ อันนั้นนั่นนั่นแน่ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่ ใส่หมวกดีๆปะ
นี่ดีมะพร้าว
อันนั้นนั่นนั่นแน่ อะไรนะคะ นี่อะไรลูก หันมาบอกกล้องสินี่อะไรลูก อ่ะใส่หมวกสวยๆลูกใส่หมวกสวยๆ อันนั้นนั่นนั่นนะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ อันนั้นนั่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 นนะ เอาหมวกตกหมวกตก อันนั้นนั่นนั่นนะ อันนั้นนั่นนั่นนะเอาเดี๋ยวตกบันไดลูกนู้นโอ้โหคือมันใหญ่มากอะค่ะ ตรงนู้นก็ยังมีที่เด็กเล่นเนาะ อ๋อตรงนู้นมีไก่ด้วยนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จ๊ะเอ๋ มิลินบอกให้มีถ่ายเลยนะเนี่ยอ่าพอให้มีถ่ายแล้วก็ทำเป็นหนี
อืม อืมชูชูนี่ไม่ ชูเงี้ย
มิลิน
อืม อืม
เออเก่ง เลอะเลยเธอ นี่ มิกินซะเลย อุ้ย
อืมเออถ่ายไปน่ารักอ่ะ
เด้งดึงลงมาเลยอ่ะ
ไม่กิน
เขาเรียกว่าอะไรลูก
สับปะรด
สับปะรด นักเก็ต
นักเก็ต
อร่อยไหมคะ
<laughs>
ดูเขาดีทะเลนนะป้า เออดูดิ นี่เดี๋ยวป้าจะกินโถแม่โถให้ดูเอ้า
กินแล้ว
กินไม่โชว์ลูกเลยเหรอ
เอาเหรอ อ้าว
นี่นะคะ เราก็กินข้าวกันมาแล้ว แล้วก็ออกมาข้างนอกแล้ว
อ่ะไม่ได้จะขี่มอเตอร์ไซค์
เอ้ย
อืม
อ่าใส่หมวกไหมคะ ขี่มอไซค์ นั่นนั่นน่
สวยเลย
ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อยให้กล้องหน่อย เย้ เย้
แม่แอคท่ายังไงเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้เฮ้ เฮ้ เฮ้ อุ้ยแมลง ผีเสื้อ
ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปดูพี่กวางพี่ไก่กันนะคะ
ลง ลงไปลูก เออ
ทางเดินนี่โอ้โห Alice in Wonderland โอ้โห ไหนป้าลองเปิดปล่อยลูกสาวดิ นั่นนะ เฮ้ยอะ
อืม
เอ้ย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 โอ้โห โอ้โห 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 สวย
อืมอืม
โหตั้งไหนเอ้ย สวยอ่ะ ไป
ตัวจริงๆไป
นี่เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ไก่ดูไก่ไหม
ไก่กุ๊กกุ๊ก
อ่ะดูไก่กัน อืมไก่กุ๊กกุ๊กเลย
ไก่กุ๊กกุ๊ก โอ้โห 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 รองเท้าเลอะไปหมด
อืมอืม หนูจะเหยียบสายลูก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไก่เรียกมิลินแล้ว
อุ้ยไก่เรียกมิลินเลย
ไก่เรียกมิลินแล้ว
อุ้ม
มาฟ้าอุ้มมา
มาอุ้มนะอ่ะมา นู่นมีไก่กุ๊กกุ๊ก
อือ ใกล้ๆนะ อืมไก่พันธุ์อะไร ไก่พันธุ์โปแลนด์เลยนะเนี่ยอืม
โอ้โห ไก่พันธุ์โปแลนด์เหรอปะเหรอ
อืมโปแลนด์พันธุ์บานทีมักล็อก อืม ไว้ไว้พี่ไก่
เมื่อวานฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย พื้นมันก็เลยแฉะอย่างเงี้ยดูดิ
พี่ไก่เต็มเลยเห็นไหม สวยไหม พี่ไก่
ไปค่ะ
อืมไปจะดูนกยูงดีกว่า
เดินต่อไปนะ เหม็นละ
ดูนกยูงดีกว่า
พอน้ำมันแฉะ มันขังอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห นกยูงสวยจังเลยมิลิน
นกยูงสวยไหมสวยไหมโอ้มีสีขาวด้วย
อืม สีขาวด้วย
สวยไหมคะอืม
เหม็นไหมลูก
อ่ะสวัสดีพี่ไก่ก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะ
<laughs>
เออก็ไหว้พี่ไก่
หน้าเริ่มเพลียแล้ว ใกล้จะถึงเวลานอนของลูกสาวแล้วค่ะ นี่ไก่ไทย <laughs>
เห็นแล้วอยากกินข้าวมันไก่ไหม่
นู น โอ้โห แม่มาดูไก่
ไปดูกวางไหม
ถึง
นี่พี่กวาง
พี่กวางแล
พี่ก้วางดูพี่กวางกันดูพี่กวางกันนะ
ว ที่ใหญ่มากเลยนะป้ายอบ
อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขี่ไหมขี่นะพาป้าพาไปดูพี่กวางก่อน
นี่ต้องเดินอย่างระมัดระวัง เพราะว่ามันแฉะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันทั้งคืน
นี่ดูพี่กวางนี่
เจอแล้ว
พี่กวาง
โอ้โห มิลินตามนี้มา ตามนี้มาค่ะ
อืมพี่กวางดิ
ดูกวางสิ เขานอนกัน
อืม
เป็นคู่เลย พื้นแฉะไปหมดเลยป้าดูดิ
อืม
ฝนมันตกหนักมาก กวางดู ไม่ค่อยตื่นเต้นกับคนเลยอะ <laughs> กวางไม่ตื่นเต้นกับคนเลย
อืม มิลินชอบกวางไหมชอบนะคะ
ชอบไหมคะลูก มินชอบดูไหม
อืมจะขี่ม้ามากกว่า
เจอ ชอบหมามากกว่า
อืม
หมา
อืมเดี๋ยวไปดูนะแล้วมีอะไรหรือมันว่างเปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไป้าย จบ
เออ
แต่พื้นจะแฉะสิปะ
ไปตรงตรงนี้พอได้อยู่
นี่มิลินชอบมากเลยคือไอ้ตัวเนี้ย
ขี่นะขี่เลยนะเออนี่นี่ขี่หมา
โอ้โห
ร้อน
ไม่ร้อนหรอกอันนี้ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อน
จ๊ะเอ
อุ่น
อุ่น
เออ
ไหนยิ้มหวานสิคะ
คนมันร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนป้าจับไปแล้วยิ้มหน่อย
อุ่น ไหนยิ้มหวานยังไง มิลินเริ่มหมดพลัง
ยิ้มหวานหน่อยเราขี่สีชมพูเจ้าเนี่ยสีเขียวเหรออ่าไปสีเขียว
โอ้โห เห็นสีเขียวยิ้มเลย
เออก็เห็นสีเขียวนะ
เขาชอบสีเขียวนะ
อืมต้องหัวเราะเลยนะเจอสีเขียวอ่ะ
เขาเห็น <laughs> เขาหัวเราะเลยเหรอ
เออ หัวเราะเลย สีเขียวนี่โอ้โหสวยเลยอ่ะ
แม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนเลยป้าจับแล้ว
ไม่ร้อน ป้าไม่ฉีดแอลกอฮอล์ให้ลูกก่อน
ไม่มี
นี่ไง ยิ้มหวานหน่อยค่ะ เฮียทำยังไงเฮีย
ที่จะ
เออ
อืม
ยกมือด้วยดิ
จับได้
จับได้เฮีย
ได้ ยิ้มหน่อย
เออ
อืม
เฮีย
นี่จ้า
เออ
มีความสุขจริงๆอันไหนอีก
ชอบเลย
ตรงนี้
โอ้เอาทุกสีเลยนะ
มันแฉะอะลูกนี่หนูมาเล่นสไลเดอร์นี่ดีกว่า
เอาทุกสีเลย
นี่
เดี๋ยวได้ไหม
นี้
เอาไม่เอาเขาไม่เอาสไลเดอร์
เออไม่ต้องทุกสีเลยเหรอ
<laughs> แฉะมีเปียกไปหมดแล้วเท้ามีอ่ะ
เอาสีไหนสีขาวอ่ะ ขาวอ่ะ สีนี้เหรอ
โอ้โหเปียกจริง
อืม
อืม
อืมไม่ต้องทุกสีเลยนะ
อือชอบไหมคะ แดดร้อนแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกันนะนะกลับบ้านกันนะคะ โอเค
ยิ้ม
มันร้อน
เออยิ้มหวานก่อน
บอกร้อนเลย เออยิ้มสวย
ฉีดตรงนี้
เออ
โอ้โหตัวต่อไป
เอาให้ครบทุกสีอ่ะเดี๋ยวป้าฉีกก่อนอันนั้นนั่นก่อน
เดี๋ยวป้ามารับ ตรงหูอะเออ
มา แหมต้องทุกสีเลยเดี๋ยวน้อยใจใช่ไหม
เฮ้ย โอ้โห
ฉีดตรงนี้
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดตรงนี้
ฉีดแล้วครับป้าฉีดแล้ว
อือ
อ่ะ
นี่
ฉีดแล้ว
ไก่เรียกไม่ดินใหญ่เลยอะ <laughs>
อืม
เฮีย
ที่จะ
ทำท่าไงเฮีย
ฉีดตรงนี้
ฉีดแล้วลูก
ฉีดแล้วป้าฉีดแล้ว
อือ
ไปยัง
ไปแดดร้อนแล้วลูกไม่ต้องฉีดแล้วเปลือง
ไปจะรอ อ่ะ
ได้ที่
ไปไปไป
โอ้
อืมป้าฉีดก่อน
ฉีดได้
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว
อืม
เฮีย ไปต่อ
จบไปดิ
เออไปต่อ
อืมเอาครบอ่ะฉีดฉีดนี่ก่อน
อืม
อืมเอาให้ครบเลยเหรอ
อันนี้ต่อเลย รอป้ามารับรอป้ามารับ
เอาให้ครบทุกตัวเลยเหรอ
อืมสไลเดอร์เขาไม่เล่นนะ
อืม
ชอบจริงๆไอ้ขี่ม้า ไม่ใช่ม้าจริงด้วยนะ ขี่ม้า
ที่อันนี้ต่อ
อ่ะ
เออขี่อันนี้ต่อยังไม่ทันได้ขี่นี่เลย
ฉีดต่อเลย
โอ้โหมีความสุขจริงไอ้ลูกหมา
เอายัง อ่ะ เฮ้ย
แม่ยิ้มหวานด้วยนะ
อืม
ที่อันนี้ต่อ
ยังไม่ทันได้ที่เลย
ยังไม่
ที่อันนี้ต่อ
อะไรนะลูก จะขี่อันไหน
ที่ ที่อันนี้ต่อ
โอ้โหไป ต้องครบนะ
กลัวน้อยใจไม่รู้
เขาต้องมาให้ครบ
กลัวน้อยใจไม่กลัวป้าเหนื่อย
อืม
ที่อันนี้ต่อ
เออ
<laughs> ขี่อันไหนต่อคะ
ที่อันนี้ต่อ
อืม
อืม อืม
อืม เอ๊ะโอ้โห สวยจริง
อืมอืมขีดขีด
ฉีดแล้ว
อืมอันนี้ขีด
ไปแล้วเหรอ
ๆไป
ไป
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไปนะ
ไม่ใช่
แฉะแฉะแฉะ
ไม่ใช่
ไปได้เลยเหรอ
อืม อ่ะ
ส่งจุ๊บเลยนะ
ส่งจูบ๊ายบายค่ะ
อืม บ๊ายบาย
มิลินไปก่อนนะคะ บอกเร็ว มิลินไปก่อนนะคะ
เป็นนะเป็นเป็นไป
มิ
ก่อนนะ คะ
เย้ จุ๊บ เก่งมากค่ะ
<laughs>